ไทยเตือนแล้วว่าอย่าส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแม แต่ลาวบ่ฟัง สุดท้ายนักกีฬาลาวต้องหมดกำลังใจ บ่อยากแข่งขันกีฬากุนขแมอีกต่อไป และคนลาวถึงกับเจ็บใจ ส่วนประธานมวยลาวก็เป็นเพียงหมาหัวเน่า ช่วยหยังนักกีฬาบ่ไล่เลย ซึ่งเรื่องเล่านี้จะเป็นแนวใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งและไปฟังนำกัน ท่านสายสมรไสยสอน ประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งชาติ และยังเป็นรองประธานสหพันธ์กุนขแมนานาชาติ ที่ได้เคยเว้าว่าจะสามารถญาดเหรียญคำในกีฬากุนขแมในซีเกมปีนี้ไล่อย่างหน่อย สองเหรียญคำ ล่าสุดท่านสายสมรไสยสอนถึงกับต้องเจ็บใจ เพราะว่ากัมพูเจียบ่ให้ท่านสายสมรเพียงแต่เหรียญคำเหรียญเดียวก็ยังบ่มีให้ ถึงแม้นว่าท่านสายสมรไสยสอนจะเป็นถึงรองประธานสหพันธ์กุนขแมนานาชาติ ก็บ่สามารถใช้ตำแหน่งในการเฮ็ดอิหยังไล่ เพราะประธานมวยลาวถือกัมพูเจียหักหลัง โดยสปปลาวได้ทำการส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมในซีเกมมีทั้งหมด สิบสอง คน สิบสอง รุ่น ญาติไล่หาเหรียญเงินและเจ็ดเหรียญทองแดง ส่วนเหรียญคำแมนบ่ไล่จักเหรียญเลย งานนี้บ่เป็นไปตามที่ประธานมวยลาวได้ตกลงไว้กับกัมพูเจีย และหวังว่ามันจะเป็นบทเรียนให้กับประธานมวยลาว ว่าอย่าไว้ใจกัมพูเจียหลายจนเกินไป โดยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าลาวได้มีการส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมในซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่ประเทศกัมพูเจียนี่ คนลาวจะมาแสดงความคิดเห็นคือแนวใดหลังจากที่ญาติเหรียญคำบ่ไล่จักเหรียญคำเลย เดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งและไปฟังนำกัน คนลาวท่านที่หนึ่งไหลมาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยเกี่ยวกับกีฬากุนขแมว่า กุนขแมคือตีมวยหวา คอมเมนต์ต่อมาไหลมาคอมเมนต์เสียดสีประธานมวยลาวว่า เขาหลอกให้อีหนูตัดผมถาล่าเนาะ คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมาและมาคอมเมนต์สั้นๆว่าถือเขมรตัว คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมา บ่ฮู้สาเหตุไร แต่ข่อยว่านักกีฬาลาวกะเก่งสมควรในหอบห้อง หอบซิ่งยามไหลถึกนอกตลอด แต่จังไรกะสู้สู้คอมเมนต์ต่อมา ต้องนอกอย่างเดียวจังสิได้ คอมเมนต์ต่อมา เสียหลาย ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ประเทศลาวถนัด คอมเมนต์ต่อมา เขมรมันโกงทุกวิธีทาง คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมา เพิ่นนี่ก็บ่ฮู้ว่ากีฬากุนขแมแม่นกีฬาหยัง ซึ่งเพิ่นได้คอมเมนต์ว่า ชมเชย แต่ที่เสียหลายก็คือบ่ฮู้ว่ากีฬากุนขแมแม่นหยัง และถูกบรรจุเข้ากีฬาของโลกนี้คือแนวใด ท่านผู้ไลฮู้ อยากขอให้ช่วยอธิบายให้ฮู้นำแหล่ และก็มีคนมาตอบกลับว่า ไปถามประธานมวยลาวเด้อ เพิ่นฮู้ดีเรื่องกุนขแมนี้ คอมเมนต์ต่อมา เหรียญคำเป็นของเจ้าภาพอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา กับเจ้าภาพต้องนอกอย่างเดียวจึงชนะ ลาวสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมา นอกอย่างเดียวจังสิได้เหรียญเพราะว่าคู่ต่อสู้เจ้าภาพ ถ้าครบสามยกนี่ ย่านแต่เจ้าภาพโกงคะแนนเด้อ คอมเมนต์ต่อมา ลาวต้องนอกอย่างเดียวเด้อ คอมเมนต์ต่อมา ตีมันตายพูน ลาวจึงสิได้เหรียญคำ คอมเมนต์ต่อมา ตีกับเจ้าภาพนี่ยากละ จอยเอ้ย ต้องนอกลูกเดียว สำหรับคนชื่อจอยแมนเป็นผู้ที่ว่าถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬากุนขแมในซีเกมเนาะ คอมเมนต์ต่อมา สู้กับเจ้าภาพนอกสถานเดียวจังสนา คอมเมนต์ของคนลาวทานต่อมาไหลมาคอมเมนต์ถามว่าอุปกรณ์ป้องกันแมนของมวยไทยบ่อ้ายจอย เขาคือบ่เฮ็ดเป็นของกุนขแมอ้ายจอย คอมเมนต์ต่อมา อ้ายจอย เสื้อข่อยบ่ว่ากัมพูเจียจองเหรียญคำไว้แล้ว ต้องนอกทอนั่นจึงสนา คอมเมนต์ต่อมา นักแข่งกุนขแมกำแพงผาศาสตร์กัมพูเจีย จองไว้แล้วเหรียญคำ คอมเมนต์ต่อมา นอกเจ้าภาพให้ได้เด้อ สั้นบอสนาเขาเห็นบอคูที่ผ่านมา ต่อมาแม่นเป็นโพสต์ของคนลาวเนาะ เพิ่นได้โพสต์ว่า อีโตนนักกีฬา ดีที่ไทยบ่ส่งไป แม่นคือไทยว่า แข่งกุนขแมซิ่งสิบเก้าเหรียญคำ เจ้าภาพเอาไปแล้วสิบสี่เหรียญ ลาวเจอแต่เจ้าภาพ ฮอบซิ่งลาวบ่ได้เหรียญคำจากกีฬาประเภทนี้ ทั้งที่ลาวขึ้นสื่อเรื่องมวย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า ตานายเนาะ เจ้าของโพสต์ตอบกลับว่า แม่น นักกีฬาเสียความรู้สึกทุกคน แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า น่าจะได้จักเดียนนอ เจ้าของโพสต์มาตอบกลับว่า แท้ไร มันน่าเกลียดโพด เล่าเขาซิ่งฮอดหาคน ตูบมด ขี้ให้กับปันเล่าจักเดียนสา แบบนี้บ่มีไผอยากไปแข่งน้ำหลอกเทื่อหนา มาฟังที่คอมเมนต์ของคนลาวทานต่อมา บ่ต้องเสียหลายหลอกกีฬาลอยน้ำ ท่ากบกะโหลด คอมเมนต์ต่อมา กีฬาเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมา พบเจ้าภาพพยายามนอกอย่างเดียวเด้อ คอมเมนต์ต่อมา เจ้าภาพอีกแล้วแอดเอ้ย เกมนี้เขาบ่ยอมเสียหน้าหรอก แห้งกุนขะแม่อีก คอมเมนต์ของคนลาวทานต่อมา เจอเจ้าภาพนี่ ย่านแต่ทำใจ ถ้าบ่นอก ถ้าอยากชนะคะแนน ยากสุดที่จะเป็นไปได้ คอมเมนต์ต่อมา รุ่นกะรุ่นกับเจ้าภาพ รุ่นยาก แต่กะสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมา กีฬาที่ตัดสินด้วยสายตาแบบนี้ แข่งกับเจ้าภาพ ถ้าบ่ชนะนอก ยากที่จะชนะได้ คอมเมนต์ต่อมา บ่นอกบ่ได้ดอก ตานับกะยังยากสิชนะ การให้คะแนนด้วยสายตาและความมักความชอบ เอาใจเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมา ฮู้แล้วว่าไผจะได้เหรียญคำหัน เกียมเครื่องเมื่อโดด คอมเมนต์ต่อมา ต้องพยายามนอกอย่างเดียว ถ้าบ่นอกโอกาสชนะมีหน่อย แข่งกับเจ้าภาพแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมา เจอกับเจ้าภาพยังสิดุนเหรียญคำอยู่หวา คอมเมนต์ต่อมา โกงบ่ชนะหรอก กัมพูเจียน่ะ ถ้าเบิ่งโลด บ่โกงหน่อยกะโกงหลาย มีแต่ว่านอกให้ได้ คอมเมนต์ต่อมา เจ้าภาพตามสังเกต อยากขี่โกงเด้อ ระวังให้ดีนักกีฬาลาวเฮา คอมเมนต์ต่อมา ถ้าบ่นอกเขาไล่ แม่นจะบ่ชนะเด็ดขาด พวกนี้เขาขี่โกง คอมเมนต์ต่อมา ต้องฝึกท่าโหลดกบให้เป็นก่อน จึงจะได้เหรียญคำ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวลาว หลังจากที่ลาวได้ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมในซีเกม และและเข้าฮอบซิงถึงห้ารุ่น แต่ว่าญาติเหรียญคำบ่ไล่จักรุ่นเลย เพราะว่าพบกับเจ้าภาพทั้งห้ารุ่นเลย ก็ได้แพ้ ซึ่งทุกท่านคิดเห็นแนวไร คอมเมนต์บอกกันได้ ขอขอบใจเมื่อทุกท่านที่เข้ามาเบิง แล้วเฮานี่มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า